ไงจ๊ะ
มาซื้อของตลาดสดจ้ะ
มาซื้อของ ซื้ออะไร
หมูสด
ไม่เห็นได้อะไรเลย
เออจะ
เออทะเบียนมัน
ไม่เห็นได้อะไรเลย
รถได้จักรไม่ใช่เหรอ
ไม่เห็นได้อะไรเลย ส่วนรถไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเดี๋ยวหนูบอกทางไปอีกทางหนึ่ง พอรู้อยู่หรอก รอไก่มาแป๊บหนึ่ง
แล้วไป
รอไก่แป๊บหนึ่งโทรแล้ว แป๊บหนึ่ง ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
อ้าว อย่างนี้เลย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย ไปแล้ว โอ้ยโอ้ยระวัง ระวัง
ผมกี่มากับป้าสองนายป้าคนหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ใช่ เมื่อก่อนเคยมากับป้า แต่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ไม่ได้มาแล้ว มาไม่ตรงกันค่ะ เดี๋ยวนี้หนู หนูก็ซื้อของไม่เยอะ หนูก็กลับ กลับแท็กซี่ กินอะไรจ๊ะ
นานไหม
ไม่นานค่ะ ไม่นาน กินอะไรจ๊ะ
กินจารี่ นี่นะครับ อืม หวาน
อ่ะ กินให้ดูสิ เอายกขึ้นมาใกล้ๆหน่อย ขนมมาถุงขนมมายกขึ้นมา อย่าให้เห็นยี่ อย่าให้ อย่าให้เห็นยี่ห้อที่เอาเห็นแค่ขนมเท
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว โชว์อะไรอะหมดแล้วอะเนี่ยเหลือชิ้นเดียวเนี่ยครึ่งชิ้นอะ
กินไม่ทันเลย
หมดละ
ยังไม่ทันกินเลยหมดละ
ไม่ใช่ไม่ทันกิน ไม่พอกิน
<laughs> ไม่พอกิน
อืม
โอ้ไม่พอกินใช่ไหม
อ่าฮะ
ไม่พอกินมันน้อยไป
น้อยมาก
มันน้อย
หัวทะเลก็แบบ หมด สองกรัม
กินอะไรก็อร่อย วัยกำลังโต
ตอนนี้ไม่ได้กำลังโตกำลังบวม ใหญ่ขนาดนี้ไม่เรียกว่าโตแล้วเรียกว่าบวมดีกว่ามั้ง
<laughs> เอาเหรอ โอเค ตามนั้นนะคะ ตามที่นางพูดเองนะ พูดเอง สวัสดีครับ บ๊ายบาย ฝากรับชมคลิปด้วยนะจ๊ะ
ไปแล้วครับ